ตอนนั้นผมยืนอยู่ตรงนี้
อือ
น่าจะหล่นประมาณช่วงนู้นช่วงนู้นแต่
อ๋อประมาณนั้น เพราะว่าเราลง
ตอนนั้นเรายืนอยู่ข้างล่าง
อ๋อยืนอยู่ข้างล่างแล้วก็หวานไป
ครับ
แล้วก็งมอยู่แค่ตรงนั้น
ถ้าตัวยืนเดียว
อืม โอเค เอาแถวนี้มีของเก่าป่ะครับ
ตกชาหลังไม่เห็น
หืม
มีของเก่าป่ะ
โอ้ยบ่มีแล้วของเก่า
อย่างที่จริงๆต้องไปทำเยอะดีว่ะ มานี่มานั่งตรงยายนี่มา
แม่นกิ่งต้องกิน
นั่งกับยายนี่มา
มีมีที่ขอได้เอาได้บ่
ไปแล้วไปแล้ว
พี่ ฮะ
ได้เบิดเป็นโลหะได้เบิด
เออโอ้ยข่อยน้ำตื้นอยู่ มันโดนยังปะ
โอ้สี่ห้าปีแล้ว
แต่
โอ้
แต่แต่พันหลอกซานี่
แม่นบ่เห็นบ่ล่ะ
มีดีขอจะคุ้มค่าจ้างเขาบอก
ฮะ
ให้เขาไปงมมีดีขอจะคุ้มค่าจ้าง
โอ้ยเอาจักบาทล่ะมันซื้อมาดวงกว่าบาทเด้เออซื้อมาดวงกว่าบาทร้อยกว่าบาท
ไม่ต้องไปไม่ไปเดี๋ยวตก
เอาคนละเครื่องที่ล่ะ
เดี๋ยวตกน้ำซ้อมแจม เดี๋ยวตกไม่ไปไม่ลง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 
อีกร้อยกว่าบาทค่าจ้างก็ไม่หลายตังค์มากแค่
ไม่ลงเดี๋ยวตกน้ำ
โอ้ยมีของมันง่ายเนาะ
เอายายล้านไปเลยด้วยยาย
แค่เห็นเลย
เอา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 เราออกให้เอา
ห้าปี
ได้แล้วบ่
ยัง
โอ้ยได้ง่ายปานใด
แม่ แม่แม่กูไอ้ไอ้พวกไปหนีแต่ว่า
อ้าวถ้ามันอยู่ดินลึกๆเนี่ยมันจะใช้มันจะดูดได้เหรอมันจะ
ได้ครับ
อย่าพึ่งสักเขาจังเบิงก่อน
อืม
ก็ไล่สดดีไหม ไล่สดด้วย
ถ้าได้
ไลฟ์ไม่ได้สัญญาณไม่มี
สมมติว่า
อ้าวสัญญาณไม่มี
เออ
ใช่
อ้าว
เอ เอส สัญญาณไลฟ์ไปได้ ไม่ถึงนาทีตัดแล้ว
เอาเชื่อมต่อไวไฟได้ปะ
ได้ไหมมีสัญญาณมันถึงไหมเลย
ถึงบ่ปะ
มีไหม
ปาไปยกกองมาไป
เออ
ยกกองมาไปไป
ไวไฟได้อยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอัดคลิปเป็นคลิปยาวไปเลย
อัดวิดีโออย่างเดียวอัดวิดีโอ
อืม
อัดวิดีโออ่ะ
เย็นใช่ละ
เย็นเยอะเออ
สมมติกูโพสเดี๋ยวนี้คนตกใจแล้วตายแล้วว่ายายยนเป็นอะไร
นั่น
ใครเป็นอะไร
เดินหาเขามาไหมน้ำตื้นๆนี่
ดูดดูดน้ำลงทุนดูดน้ำเมื่อน้ำมันสองพัน
โอ้ซ้ำทองแพงเนาะ
เดี๋ยวตามไปครับ
หาไม่เจอหรอก
โอ้ยมันเจอดอกมันคมหน่อย
เอากระจ้างเครื่องเข้ามาอีกดิ
อืมเขาใช้เครื่อง
ไม่ต้องเอาดูดล็อก
อืม
เสียเงินธรรมดา เสียเงินทำไม
ตก ง่ายบอกกันนี่ เออเห็นไหม
เถียงเก่งเถียงเก่ง
เออ
เออ
อืม
จะโดดน้ำเหมือนเขาไหมน่ะ
ตกตกลงไปใครจะเอาขึ้นอ่ะ
โดดไหม
อืม
ฮะ ใครจะลงไปเอาอ่ะ
แค่งับเลย กลัวไหม อ้าว
ดินตกไปใครจะไปเอาขึ้นมา
กลัวไหม ก็ยายสิผ้าหลานสานไปเห็นยังขึ้นมาเทิงๆเย่ ก็หูว่ามันไปใส่ก็ไปนั่นเลย
ร้านออกไหนอะ
เฮ็ดเครื่องของหาทองหาหาของคนคือบ่เห็นคนจมสามมื้อสี่มื้อ
เอาคนมันลอยไปตัวถีบเนาะอันนี้แหวนไม่ได้ลอยได้ล่ะ
เออ
มาได้ปฏิหารย์ปล่อยเด้อลุงเพชร ว่าโอ้บ่เลือดแว้นหายกันไปงมกันโอ้ยอันตอนนี้ก็นี่กูก็ฟาดขึ้นตะฟังว่ะ
มาท่านเด็ดขาดเลย ไม่ขาด เอาก็หมดไปเลย วันนี้ทองบาทละสามหมื่นกว่า
สามหมื่นสี่สามหมื่นห้า
นี่ไม่ไม่เจอเขาไม่เอาตังค์เขาแค่ค่าน้ำ
ถ้าไม่เจอเขาเอาเข้าเข้าน้ำมันถ้าเจอเอาเจ็ดพัน เขาใช้ถังแต่ถ้าน้ำมันลึกไม่ใช้ถังไม่ถึงหรอก
ปลาปลา
น้ำ
เออ
ปลาตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย
แยกเข้ามา เนี่ยถ้าถังเราเจ็บ โอ้ต้อง
ป่าอยู่ตกแล้วหั่นแหละมันจะตกตุ่มต่ำ
อยากผมไหลอยู่ดอก
อืม
ไปกินตะไคร่นู่นแล้วคะนี่
เออ
ลื่นหมดก็ดิ่งหัวลงก้นสระนู่นแหละ
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
เออ
ขึ้นมาหาพ่อเดี๋ยวปลาจับเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวลื่นไป นะนะ ไปนะคุณนั่งรับ
มาทางนี้มาขึ้นทางนี้มาทางนี้
อย่าน้อย
เมื่อวาน
แล้วจะไปขึ้นทำไมตรงนั้น
แขนดิ
เมื่อวานพี่นันเมื่อวานตื่นขึ้นมาใหม่ ก็เปิดโทรศัพท์ดูเปิดไปมาข้าวป้อนป้อนป้อนก็ ปลาปุ๊บ เปิดโทรศัพท์มันมันขึ้นเต้นยังยังยังเต้นอยู่หมุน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 หนูก็เอาไอ้กับข้าวไปเก็บ ไปไปใส่ไฟ หันกลับมาเสียงโครมหันกลับมา
จะตก
เดี๋ยวตกน้ำ
เอามือ หันแล้วก็ล้มแต่พัดลมมือแหย่พัดลมปื้ด ไปทำไมให้แม่ทำแผล
ไหนแผล ไหนแผลไหนมาให้ยายดูแผลดิ
เอามันเข้าได้อยู่อ่ะ
ไหนแผลหายยัง
อ๋อมันกระแทกแห้งมันหยัดเข้าไปเนาะ
โอ้เนาะเออโอ้โอ้
เออมัน
ไหน
มันเข้าช่วงเข้า
เวียง
เกือบเป็นไอ้ก้าว
นิ้ว
เออมันมันเวียงไปถึงแล้วมันเวียง
นะมึง เกือบเป็นไอ้ก้าวไหนแผลไหนแผลให้ยายดูแผลดิ
มือเสียบเข้าไป
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
หมุนดูหมุนหมุนแรงจัด
โอ้ย
มือจิ้มเข้าไป
ตีชักแผลนี้บ้างนี่กลัวไหม
โน่นนี่นี่นี่มึงเนี่ยนี่ด้วย
ตกลงไปใครจะตะคุบทันยายน้อยกันนั่งเรียบร้อยอยู่นี่
อืม แม่ทำแผลอย่างสวยอย่างงาม เมื่อวานก็ทำอย่างสวยงามแป๊บเดียว
ไปหาคุณหมอเลยวะ
โอ้ย
เฮ้ย
ถลอกบ่
เลือดแง้มเนาะ
แขนถลอกบ่
เฮ้ยเขาด่า
เออถลอกเนื้อหลุดหนังหลุด หนังหลุดออกไป
คนนิ้วขาด
เอามาแบ่งเอามาแบ่งกันเลยพระเรื่องเงินไหน
โอ้ยทีนี้ขาดเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กเนาะ
เท่าไหร่ห้าสิบตังค์บ่ปะ
บาทหนึ่ง
โอ้แม่นเด้เว้ย
บาทนึงคุณ
เออ
ละลายแล้วบ่ฮะ
บ่ละลายแล้ว
โอ้ยจะลายไปไหนหรอ
อืม
ตอนนี้ดีครับ
โอ้ย
ในน้ำมันหมื่นจ้ะ
ปากคือสองปลามั้ง
ลุงเด้สิใส่ไปสองบาทมันนั่น เต็มแม่น้ำคำคำทองของน้ำ
บาทนึงเดียว บาทนึงเดียว บาทแค่ปีเดียว
เต้นเต้นซับตะไคร่เนาะ มื้องานกฐิน
บอกก็ได้ยินเสียงเว้ย
นานแล้ว
ถ่ายไว้
นานแล้วเหรอลูกนานแล้ว
นี่ นี่รอยเท้า
ทางนี้เขาบ่ทันเห็นคนเนาะ
ไปย่างจ่องก่อน
เออปรากฏเลย
อ้าปากก็
เดี๋ยวหลังนกนะค่อยหลังนก
อ้า
เดี๋ยวหลังนก
แย่งจริงจริง ได้แล้วพอ ตัวเดียว นี่ลากฟักทองไปนู่น
โอ้เขาเขาแกหาพัน
เขาขาด
เจอลูกยัง
ก็โทรบอกมัน
โอ้ย
แล้วลูก
อยู่เมื่อคืนมันไม่ไปดัก
ลูกมัน
ไม่เก็บฟักทองอ่อนมันต้มกินมาโอ้ย
โอ้ยเอาไว้ขายก่อนเถอะจะมากินลูกอ่อนเดี๋ยวค่อย
เอาก็ลูกอ่อนมันก็ก็ขายกันตัว
ที่ที่เขาเนี่ยแหละมันมีลูกเดียวหนูเอามาหนูก็ไว้กินหนูเนาะคุณจ๋าหนูบอกที่เบี้ยวขอยอดไป
โอ้ย มันไม่จับ
มันก็สี่ตัวกระตันแม่นที่เก็บของเก็บใส่เก็บพุ่งมันสี่ตัวเนาะ
ขายหน่อยไม่ให้ไม่ให้เด็ก
มันจะตกน้ำ
จะรวยกับ
มันอุ้มได้ให้ได้อุ้มมันบืน มันก็สี่ตัวมันให้คนจับที่ไหน
วันแหมลูกก็เหียบ่
ไปหาเมีย
นี่ขาย
บอกแหมติดใหม่แล้วลงไปเอาแหขึ้น
ภาพนิ่ง
โอ้
อันนี้แหมติดปลาก็เลยจับปลา
นี่ไงฟักทองหนูออก เพิ่งลงเลยเนี่ยนี่
เออ
นี่
เอาไอ้ลูกอ่อนมันอ่อนๆใส่
โอ้โหมันรถที่แถวๆนี้เนี่ย
เนื้อกับวันที่เดียวเนาะ
ลอยที่ทาง
โอ้
เบอร์เบอร์เลย
มาตั้งแต่น้ำแห้งๆพูน
เออ
พี่เบียวไปเห็นพี่เบียวเลี้ยวรถกลับ
โอ้ไป
เล่าประวัติให้ฟังว่าไม่น่ามีปัญหา
ไปไปมัน ไปมันโกยขี้ดินน้ำเด้นี่
โอ้ หลายคนอยู่เขาบอกว่า ว่าแม่เจ้าหน้าที่มากันหลายคนอยู่ก็เจ้าหน้าที่
ต่อเขาไล่
มาเขาก็กระจายไปทั่วเนาะมันไม่ได้มีจุดเดียว
เขาก็วิ่งออกวิ่งเข้ามาดักนี่มาดักบ้านนี่กลัวมันขึ้นมาเนี่ยไอ้จอยก็มา
ถึงว่าแล้วเสียงรถ
รถ
อืม
วิ่งผ่านหน้าบ้านหนูเลี้ยวไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นอะไรกันวะ
สองคันสามคันบืนบานบืนบานเข้ามา ก็ว่านี่ช้างมานี่เด้อมามาสวนตะเพชรเนี่ยเขาบอกว่าไอ้จอยก็มาดักนี่คนมาดักนี่เต็มไปหมดเลยพักเดียวเขาบอกเลยไปนู่นแล้วกับจุดประทัดไล่ปึ้งปึ้งปึ้ง
มีมองกินเด้อเดี๋ยวก็ต้องมาอีกเด้อจะว่าบ่
มาแน่แน่
ตัวเก่าหั่นละ
จังได
อืม
ตัวเก่าที่เคยมาปีกาย
ตกตกมานี่
เขาผลักดันออกจากหมู่บ้านเฉยๆเขากลัวมาทำข้าวของชาวบ้านเนี่ย ไม่เห็นยุ้งข้าวนะมือล้วงมากินข้าวกระสอบเนี่ยขอสอบข้าวเนี่ยเอามือจกเข้าไปเลยเด่น
เดี๋ยวคนละบาทนี่ง่ายๆเลย
เออ
เข้าในหมู่บ้าน
อืมเขากลัวเข้าหมู่บ้าน
อืมเขาหาหมู่บ่
เออตกก็ตกก็ตก
ตกไอ้ยุน เสียวจัง
เอาตกก็ง่วมหมดตัวเนาะ
นี่สร้างมีคนมางม
นั่น
สร้างมีคนมางม
สร้างมีคนงม
เออเราปล่อยให้ตกเสียจะได้เข็ด
มันจะตกน้ำพูดไม่รู้เรื่องนี่
อาจจะได้เข็ดนะไป
กลับบ้านเลยให้กลับบ้านเลย
เออพาไปบ้านเลยไม่ต้องมาดูหรอก
ไปกลับบ้านไป
บอกกับเจ้าคนนี้เนาะจับแขนนี่ไม่ให้จับเลย
หอย หอยหอยหอย หอยอืมอืม
จูงก็ไม่เดิน
อืม
อืมบ้านเลย
ไปไปไปบ้านเนาะ
เออบ้านปะกลับบ้านปะ เอา
ไปบ้านยัง แล้วไม่ให้ยายดูเขาเหรอ
ไปนอนเลย
ยายก็อยากดูเนาะ
เออ เจอง่ายหน่อยเต็มเลยครับ
โอ้ยง่ายแล้ว
นั่งลงก่อนถ้าอยากดูนั่งลง
ชั่วโมงเขาวิ่งห้องสองโมงของชั่วโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวยายยายไม่เอาหนมมาให้กินนะ
ว่าคัน คันว่าใหม่ๆอาจสิเจอง่ายมันลอยอยู่เทิงปะ
โดน
โว้ยมันมีการลอยดอกก็ติจม
เออ
เออ
เรื่อยๆ
บ่มันจม
ไม่ไม่
เข้า
บ่เลิกติ
เจอง่าย
อันนี้
บุคลิปมึงว่าฉันก็ไปหาคนวานอาหารป่ารถมือห้องชั่วโมงเดียวเจอละ
เอออันใหม่ๆเออ
เนาะ
วานอาหารป่ารถไปก็วานอาหารป่า
เออ มันหลวม
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ย
เขาแตกแล้ว
เออเออปล่อยแม่งตกไปเลยก็
อืม
โอ้ตายแล้วเอาเอา
<laughs> โอ้ดูดูพี่นันปลาหนุนปลาจะสวบคน
ไม่ให้จับเดี๋ยวเขาเนี่ยตกทั้งรถเลย
โอ้โอ้โอ้ตกหน่อยตก
เจอแต่เสาเดี๋ยว ประมาณที่อยู่ตรงนี้เหรอ
มันจะยืนอยู่ช่วงนั้นแหละข้างหน้า
เพราะ มันมีอะไรวะยางรถยนต์อยู่ใช่ไหม
มีมีมีนั่นแหละช่วงยางรถยนต์นั่นแหละ
ใกล้ยางรถยนต์ไหม
ใกล้ใกล้กัน
ใกล้ใกล้ยางรถยนต์ วันนั้นงมเจอยางรถยนต์ไหม
เจอ
อ๋อวันนั้นเจอเจอยางรถยนต์ด้วย
อ่าครอบยางรถยนต์ด้วย
อ๋อครับอ๋อถ้ามันครอบมันก็ต้องเลยไปอีกสิวะ โอเค เปลี่ยนหลักใหม่ก่อน
ผมน่าจะยืนอยู่ที่นี่แหละยืนอยู่นี้ ก็น้ำจะแห้งไปถึงผม
น้ำแห้งมาถึงนี่
จะเป็นพักอยู่ช่วงนึงเป็นพักนี้เป็นพัก
อ่าใช่เป็นพัก
เออเห็นอะไร นะพี่กลับบ้าน เขาก็รู้อยู่
ใส่ข้างซ้ายข้างขวา
ข้างขวา
ผมต้องไปเอายางรถยนต์ออกขึ้นก่อนนะ เปลี่ยนยางรถยนต์ก่อน เจอยางรถยนต์อยู่เส้นนึง เย็น
ใหญ่ไม่ได้ไม่งั้น ไม่ใช่ ไม่อยู่ไม่อยู่ตรงนั้นหรอก
ขี้เลนมันหนาไงผมเลยไม่อยากเหยียบ
งานหนูมันก็มีคนงานหนูมันทะเลนั่งอยู่ ทะเลนั่งอยู่ อ๋อพี่พูดมันเป็นแฟนหนูอยู่เดิน มีที่
แต่ตลิ่งมันก็แน่นอยู่นะ ตอนนั้นหวานหวานหวานแหแหครอบยางรถยนต์ไปเลยใช่ไหม
ครอบครอบใหม่
ลูก ถ้าเป็นครอบตรงยางรถยนต์แล้วแหละ โอเคเดี๋ยวเรื่องของนี้ เฮ้ยหนาว
เจ้าบาท
บาทนึง
บาทหนึ่ง บ่ได้เวลาหลากมาเดี๋ยวเบิ่งอยู่อยู่กับแม่บ่
ไม่ได้เลย บ้านไปติดใหม่ก็เลยไปเอาขืนตอนบ้านตอนน้ำไม่แห้งพูดนายแรกคุณ
โอนรุดออกเลย
เออ
รอรถแล้วนะ
แหกอใหม่ก็เลยลงไปเอาแหออก
อยู่อยู่ช่วงนั้นบ่
เนี่ยช่วงนี้ก็หมดเลย
บ่เวลาหลากหลากยังไงมา ได้เบิ่งบ่
โอ้โหเฮ้ย เจอแล้ว
โอ้เด้อ
เจออะไรยังไง
ได้ขึ้นก่อน
มันมีเครื่องไหมเนาะ สีทองที่เราเนาะ
ว่าแล้วว่า มาเป็นเลย โอเค มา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 เรื่องเราเจ้าที่ ฮะ ว้าว แต่ของไม่ได้เนี่ยมันที่แห้งดูแถวนี้ เอาลีเนี่ย ของของเสียเขียนนี่ได้เบิดล่ะถ้าปล่อยมา เอาเรื่องไปนั่นแต่นะครับผม
นี่ไง หนาว ใช่ครับนี่ครับ ใช้เวลาไปประมาณยี่สิบหกนาที ยี่สิบห้านาทีนะ เฮ้ย เจอแล้วนะ สีทองก็คือสีทองนะครับ ไม่มีทองดำนะ
ไหนเบิ่งตาตามันดิ
เนาะ
โอ้วงแต่บักใหญ่ไม่ใช่วงเล็กๆเนี่ยเนี่ย
บาท
โอ้
ไม่ใช่มันไปอยู่ในน้ำวงมันขยายขึ้นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปแป๊บนึง <laughs> มันใหญ่ขึ้น
อุ้ยหนาวสิท่า
อืม
หนาวมากๆ
โอ้ยไม่ยอมบอกไผ่เลย
โอ้ยถ้ามันถ้าจะบอกของเนี่ย เรียบร้อยแล้ว
เอาขึ้นมานานแล้วบ่
มาแล้วคุณแล้วฝากฝากร้านค้าเลย หนาวเนี่ย